อ่ะ สวัสดีครับวันนี้เรามาข้ามเขา มาเล่นบอลกับเพื่อนนะบอลกุศล อากาศก็ดีครับ เขาเขาหน่อย กองเชียร์ครับ มีตะกร้อด้วยโอ้นี่ ศิษย์เก่าฟ้าขาวโรงเรียน แม่คุนะครับสีสัตว์ เอามีโค้ชด้วย ดูบรรยากาศแล้วนี่ถ้วยรางวัลนะครับ
แดดก็ฮ้อนจนมันจะ
อันนี้กองเชียร์ครับ นี่บรรยากาศนะครับ คนก็โอเคครับ ก็กำลังเล่น นี่สวัสดีครับมามาโอ้ยมาครั้งแรกนี่ไม่เคยมาเลยเนี่ย กองเชียร์กองเชียร์ โอ้ร้อนฮะ
ทำไมไม่เคยมาล่ะ
ไม่เคยเลย ครั้งแรกในชีวิตด้วย ทีมงานชวนมาเล่นบอลครับ โคเนื้อสด โอ้โห กองหลังมาดูผม ร้อนนะอากาศดี อ่ะโอเคครับพาดูบรรยากาศครับอ๋อนี่ กับข้าวครับ อ๋อ มาดูกับข้าวนี่น้ำ วันนี้วันนี้เขาเลี้ยงเรานะข้าว
นี่ลาบ
เอ๊ลาบหมูนี่สูตรไหนนะสูตรลาวหรือสูตรเทียมเนี่ย
ข้าวผัดอเมริกัน
โอ้อันนี้กินฟรีใช่ไหมครับ อ่านี่ครับดูอบอุ่นครับหมู่บ้านโรงเรียนเล็กๆอ๋อนั่นที่สีแดงมีเด็กๆด้วยกระชับมิตรครับออกกำลังกาย
บุญอันนี้อันนี้ของโรงเรียนค่ะ
เดินสายเล่นบอลครับที่โรงเรียนแม่คุโหมาไกลจากอุตรดิตถ์ครับมันตึกแถวมันตึกมา ดูบรรยากาศนี่เอามีทีมเด็ก ชุดชุดเด็กด้วยชุดเด็กด้วยเหรอ เออ มีร้านขาย กับคงกับข้าวนะลูกชิ้นด้วยครับ พาเดินดูบรรยากาศสงกรานต์ครับมาเล่นบอล เดี๋ยวเล่นเล่นน้ำเดี๋ยวเปียกน้ำเดี๋ยวไม่สบาย โอ้เจอกับเด็กแล้วเจอทีมเด็กแล้วนะ เออ โอ้ร้อน เมนูเด็ดเมนูเด็ด นี่ทีมนี่ นี่นี่ทีมเด็กนะครับ โรงเรียนบ้านแม่คุ มาดูแก๊งอ่ะ สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ สงกรานต์เขาต้องเล่นน้ำเนี่ยไม่ใช่เล่นแดด <laughs> โอ้มาเล่นแดดครับไม่เล่นน้ำแต่เล่นแดดกันดีกว่า เออลงไปสองนาทีครับ ร้อน บอล กระชับมิตร นี่ดูบรรยากาศ
ครับสำหรับ
แม่ค้าคนสวยครับ
นักกีฬาท่านใดนะครับที่มีทั้งส
พาดูเด็กๆนะครับ
ี สีแบบ ชาเย็น้
โอ นี่โอ้เด็กเต็มรถเลยฮะ
สี ชามะนาวก็มีครับติดต่อที่กองอำนวยการได้นะครับท่านใดที่ต้องการรับน้ำนะครับ
ขนรถมาเลย โอ้ทรง ทรงผมนี่ยังหล่อเหมือนเดิมป่ะ ไม่ยอมยาวเลย
ส่วน เกี่ยวกับน้ำแข็งนะครับ
ฮะเล่นแป้งเหรอ
ให้บริการทางกองอำนวยการ
เอาเล่นเด็กๆเตะไปแล้วเหรอ
เตะไปแล้ว
เฮ้ย เล่น วี อาร์วีเหรอ
เกียร์เท่าไรเกียร์เท่าไรวันนี้สกอร์เท่าไร
หกศูนย์
เจ็ด
แปดศูนย์ยิงกี่ลูกอะตัวเองอะ ตัวเองยิงกี่ลูกอะ โอ้โหเก่งเกิน
โอ้ยเขาบอกเมื่อไหร่จะมาที
มาให้เขาสู้เลย
ฮะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจัดไป
โทนบอกบ้านอยู่ใกล้
ตังไม่มา
ใกล้นะ
โอ้โหทวงขนมแล้วยิงไปสี่ลูก
แล้วไปไหนโทนอ่ะ
ลูกเพื่อนนะครับไม่ใช่ลูกเราลูกเราไม่มี ดูบรรยากาศ ใครอยากกินก็ที่โรงเรียนแม่คุนะครับนี่ น้ำปั่นสูตรเด็ดนี่ ไปรับรางวัลแล้วเหรอ แต่แมตช์เดียวรับรางวัลเลยครับ วี พี เสมอสองสองตะกี้ โอ้โหเล่นบอลตอนสงกรานต์ครับร้อนครับ ดูคุณครู งาน อ่าเพื่อนมองหน้าหน่อย โอ้มาครั้งแรกกันเนี่ย เออโอเคครับ แข่งกี่แมตช์ครับ